สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเซลล์แบงค์จากเพจเบย์บาร์แซงค์นะครับ เซลล์ BMW motorrad สาขาวิภาวดีนะครับ นี่ครับ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศการนัดดูรถนะครับอ่าลูกค้านัดเข้ามาทีเดียว สาม คนเลยครับ สาม คัน นี่ครับ คันแรกนะครับ อาร์ สิบแปด บี นะครับอ่าที่เราจะมีสีดำให้ชมนะครับอ่าเราก็พารถมาล้างก่อนนะครับ เตรียมตัวลูกค้านัดช่วงบ่ายครับนี่ฮะล้างเสร็จแล้วก็เอาออกไปอ่าแล้วคันต่อมานะครับก็จะเป็น อาร์ สิบแปด Classic สีแดงครับ อาร์ สิบแปด Classic ก็จะมีชิวหน้านะครับแบบใสแล้วก็สปอตไลท์นะครับแล้วก็กระเป๋าด้านหลังก็จะต่างกับตัวแบ็คเกอร์ตรงที่จะเป็นกระเป๋าหนังนะครับ และคันสุดท้ายครับคันสุดท้ายจะเป็น เอส หนึ่งพัน อาร์ สี Racing Red นะครับอ่าเป็นสายสปอร์ตตัวโหตัวแรงเลยครับคันนี้นี่ฮะลูกค้า สาม คน สาม สไตล์ครับเราก็ล้างแล้วก็เอาไปเตรียมให้ลูกค้าครับโอเคแล้วก็มีภาพมาฝากนะครับ ภาพสวยๆเท่ๆนะครับครับใครอยากชมรถรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับผม สวัสดีครับ